วาย จี ค่ะ จัดได้น่าเข้าเยี่ยมชมมากๆนะคะ กับนิทรรศการงาน blackpink ค่ะ หรือก็คือ Pop Up Store นะคะ ที่ตึก The Same E ค่ะ ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับออฟฟิศของ วาย จี นี่แหละค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าสาวๆ blackpink ของเราค่ะ ไปเดินเยี่ยมชมบ้างแล้วหรือยังนะคะ แต่มาวันนี้ค่ะ ถ้าใครนะคะไปแถวนั้นเนี่ย คุณจะได้พบกับหลายๆอย่างนะคะ ที่เคยเข้าในฉากนะคะ เอ็ม วี ของ blackpink ด้วยค่ะอาทิเช่นนะคะ รถจักรยานคันนี้นะคะ หรือแม้แต่เสื้อผ้านะคะ ที่พวกเธอใช้ใน เอ็ม วี ด้วยค่ะ หรือแม้แต่ชุดนะคะ ที่ลิซ่าค่ะ ใส่ในงานโคเชล่าเนี่ย ก็มีให้เห็นด้วยนะคะ โอ้โห ถ้าได้ไปเห็นกับเองกับตานะ ก็คงจะดีไม่น้อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าไม่ได้ไปแอดขอพาทัวร์เลยแล้วกันค่ะ จากภาพที่เห็นตรงนี้นะคะ เรียกว่าเดินเข้าไปค่ะ ก็จะมีเก้าอี้นะคะ เอาไว้ต้อนรับนะคะ มีห้องค่ะที่ตกแต่งเป็นอย่างดีค่ะ จัดสีสันเป็นดำชมพูอย่างโดดเด่นมากๆค่ะ และที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือกำแพงเสียงค่ะของสี่สาว blackpink นะคะ คือถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้กด pick up the phone นะคะ คือกดปุ๊บก็จะได้ยินเสียงหวานๆของพวกเธอด้วยละค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ พวกเธอก็มีการเขียนข้อความค่ะถึง Blink ด้วยนะคะ โดยเนื้อหาใจความเนี่ยส่วนใหญ่รวมๆแล้วก็จะเป็นประมาณขอบคุณ Blink เนาะที่สนับสนุนพวกเธอนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด ห้า ปีค่ะ ซึ่งโรเซ่ค่ะก็บอกว่ามันไวมากๆเลยนะ ด้านพี่ซูค่ะก็บอกว่าขอบคุณนะที่ยืนเคียงข้างกันนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้พบกันกับพวกเรานะ Blink เนี่ยในเร็วๆวันนี้ค่ะ ส่วนด้านเจนนี่เองค่ะก็อยากให้ทุกคนนะมีความสุขค่ะไปพร้อมๆกันนะคะ กับการเยี่ยมชม Pop Up Store ของพวกเธอด้วยนะคะ แล้วก็ข้อความของน้องลิซ่าค่ะ นอกจากจะเขียนนะคะเป็นภาษาเกาหลีแล้วนะคะ เธอก็ยังมีการเขียนข้อความนะคะเป็นภาษาไทยนะคะขอบคุณ Blink อีกด้วยค่ะ ซึ่งลายมือของเธอก็น่ารักมากๆนะคะ โดยเธอค่ะก็เขียนว่าขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจค่ะ ที่มีให้กับพวกเรามาตลอด ห้า ปีนะคะ แล้วก็ยังมีข้อความอ้อนๆด้วยนะคะ บอกว่าเอ่อ Blink เนี่ยเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของหนูเลยนะ รักทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากจะเจอทุกคนมากๆเลยค่ะ ซึ่งเธอค่ะก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่าอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันนะคะ มีจุ๊บๆทิ้งท้ายอีกต่างหากค่ะ ก็น่ารักนะคะ แล้วก็ขี้อ้อนมากๆเลยค่ะ ลูกสาวใครคะเนี่ย ก็เอาเป็นว่านะคะ แอดเอาบรรยากาศนะคะคร่าวๆค่ะ ที่เขามีการจัดงานเนาะ เอามาให้ชมก่อนเลยแล้วกันค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยู่ที่เกาหลีเนี่ยก็ห้ามพลาดเลยนะคะ งานค่ะจัดตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สามสิบ นะ สิ้นเดือนกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นอัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวนะคะล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ค่ะ ที่ตึก The Same E นะคะตรงข้าม วาย จี ค่ะเขามีการจัด Pop Up Store ของ blackpink ด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า